สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้เซลกาจะมารีวิวนะครับ 5040D ก่อนส่งมอบนะครับ 25 พฤศจิกายนครับ 2564 นะครับ ลืมบอกวันที่นะครับ <laughs> นี่ครับมาทานครับคือเก่าครับเบิ้งสติกเกอร์เพิ่นอันละ600,000ครับ ว้าวโกปานฮาน ครับพานพ่วน CMT ครับพาน6นะครับ ของ คุณศักดิ์ชัยนะครับคุณน้องศักดิ์ชัยเพิ่นเกิดรุ่นผมเนาะส่งมืออื่นนะครับอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ40แรงนะครับอุปกรณ์3ชิ้นเป็นดาวอยู่ 35% นะครับ 5040D ครับเวทก็เอาใส่ไต่ทองไปเลยครับ นี่ คันนี้มันสิง่ายครับ6ล้อมีเคนนะครับยกเวทลงบ่เจ็บแอวนะครับของแถมเอาใส่ไว้ในหัวรถนะครับเต็มหัวรถครับมันหลาย2รถพ่วงนะครับ <laughs> ลอตเตอรี่สยามอิมพลีเมนต์นะครับ โอ้มาทานอีหลีว่าโก้แห้ง <laughs> นี่ขั้นที่1นะครับมืออื่นนี่ส่ง2ขั้นนะครับถ้าท่านมาท่านจังสิได้ส่ง3นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งไปที่ละขั้นนะครับ มืออื่นนี่มือดีครับมืออื่นนี่ มาชมอีกขั้นหนึ่งครับ อันนี้ของไอ้ไส้เพิ่นนะครับไอ้โตมอนนะครับ รีวิวไอ้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า มืออื่นนะครับเพิ่นรับรถแต่เช้านะครับ เรียกไอ้เบิ่งแหน่ว่าซั่นมันโก้วอแล้ววะ จัดไปรอบหนึงแล้วครับนี่รอบที่2ครับเอาขึ้นรถพร้อมส่งแล้วครับอันนี้ ก่อนอื่นเบิ่งของแถม2รถพ่วงก่อนเลยครับ อุ้ยมาฐานอีหลีครับ <laughs> นี่ครับรถเรา พันพ่วน CMT ครับ6จานนะครับ24นิ้ว นี่ อันที่จริง ว่างลงปกติก็ได้นะครับ เพราะว่าเส้นเลือมันยาวอยู่นะครับแต่ว่าที่ว่างแนวนี้เพราะว่าให้มันกดหลังไว้ให้น้ำหนักรถมาอยู่หน้ารถโตลากมันสิบ่ทรายนะครับ พอสิว่าเป็นหยังคือว่างแนวนี้มันสิบ่ล่มบ่บ่ล่มบ่ล่มครับเอาสเตย์ดึงไว้อยู่ครับนี่ <laughs> นะครับ นี่แหละครับ สองคันนี้แต่งเหมือนกันนะครับผมเป็นคนต่อเองไฟครับ ผมเป็นคนต่อเอง ปวด ด้ามต่อก็ใส่ให้เรียบร้อยครับแบบมาดเลยนะครับโอ้ของแท้อีหลีนะครับ เบียดก็ใส่ให้เรียบร้อยครับ โรตารี่ สยามอิมพลีเมนต์นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งมุม ข้างหลังกว้างๆอีกรอบนึงนะครับ โอ้ยคันนี้ก็ติดเลยตัวนี้สติกเกอร์ ขอบคุณช่างปอนะครับปอเจริญการสร้างอืดอาดการสร้างนะครับเพิ่นติดสติกเกอร์ให้นะครับ เวทอยู่หลังรถนะครับ เวทนี่สิได้โจมลงนะครับ <laughs> สิได้โจมลงนะครับ มาฐานนึงเอาเดี๋ยวเบิ้งกว้างๆครับ จัดให้แล้วครับพี่โตมอนนะครับ โอ้ยงามแฮง เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าครับ เจอกันมื้ออื่นเช้าแต่เช้าเลยผมสิออก นะครับ งามบ่ครับงามบ่ เบิ่งในรูปบ่เท่าใดครับไปเห็นตัวจริงนี่โอ้โหอลังการแฮงครับ อลังการแฮง เดี๋ยวพาชมอีกขั้นหนึ่งครับ บรรยากาศดีแฮง แดดเป็นแดดครับอยู่นี่ คันนี้ของคุณพี่สมรักนะครับ สมรัก พี่เพิ่นผ่านไฟแนนซ์มื้อเช้านี่นะครับ สมรัก ผ่านไฟแนนซ์มื้อเช้านี่นะครับแต่ว่า อ้ายเราว่าอยากได้วันศุกร์คือกันว่าซั่นมื้อดี แต่ว่าผมยันกลับมาบ่ทันนะครับเพราะว่าสิไปส่ง2คันนั่นนะครับ หรือถ้าแม่นท่านก็จะท่านช่วงบ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าท่านก็สิส่งจัดไปเลยครับ3คันมื้ออื่น ถ้าบ่ท่านก็ได้2ครับเดี๋ยวเบิ่งอีกที่ครับ แต่งเหมือนกันเรียบร้อยครับ เราบ่ทันได้ใส่ใบมีดบ่ทันได้ใส่ ไปบ่ทันได้ใส่มีดบ่ทันได้ใส่พานพ่วนกับโรตารี่ครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นสิ modify ร้านใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสิพารีวิวเบิ่งใหม่เพื่อเทื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับ แบบโกโก้เลย โรตารี่เพิ่นอยู่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พานพ่วนเพิ่นอยู่พุ่นนะครับ บ่ทันได้แล้ว40แรงเหลืออยู่ จักคันนี่อันนี้เพิ่นจองแล้วครับพี่ชัยเดชครับอำเภอน้ำขุ่นอุบลเฮา จองแล้วคันนี้ พี่วีรศักดิ์ก็จองแล้วครับประกอบอาทิตย์หน้าครับ ก็สิเหลือคันนี้1 2 3 4 5ข้างนอกเหลืออยู่5ข้างในเหลืออยู่9ครับเหลืออยู่14คันนะครับ2คันข้างหลังนี่เพิ่นจองแล้วนะครับ คันข้างหลังนี่เพิ่นจองแล้ว ประมาณนี้นะครับ50แรงเหลือหลายครับ เหลือหลายครับ50แรง นี่เหลือแต่งนะครับต่อไฟต่ออย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นครับ2คันถ้าเป็นไปได้ก็อยากส่ง3นะครับ เจอกันมื้ออื่นอีกที่ครับคลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ